เป็นช่วงที่มีโอกาสได้ทำธุรกิจเต็มตัว จนเราสร้างธุรกิจสักแบบเฮ้ยเริ่มมีรายได้
ครับ
เริ่มสร้างเป็นและเราเริ่มเห็นว่าเอ้ยรายได้มันมากกว่างานประจำเรา
ครับ
2-3 เท่าและเรา
อืม
make it happen ได้จากที่เรา
อา
เป็นลูกจ้างมาก่อนแล้วเราสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้เราเริ่มเห็นภาพการสร้าง
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากไปทำอะไรที่มันมากกว่านี้เหมือนมันค้นพบความฝันใหม่ๆของตัวเองแล้วกันหลังจากที่ทำงานประจำมา10
อืม ครับ
ปีเรามีเป้าหมายชัดหรือเปล่าว่าเราจะเอามันจริงๆ
ครับ ครับ
แล้วก็มากกว่าเรียนคือต้องไปทำ สิ่งที่ท้าทายที่สุดก็คือตัวเอง
ครับ
ตัวเองคือสิ่งที่ดูเหมือนจะควบคุมได้
อา
แต่ควบคุมไม่ได้ที่สุดแล้ว วันที่เราเป็นผู้ประกอบการเนี่ยสิ่งที่ท้าทายที่สุดก็คือไม่มีใครหันไปข้างหลังไม่มีใครเลยนะ
อืม อืม
นอกจากเรา
ตัวเรา
ที่เราจะต้องรู้ว่าเฮ้ยเราจะไหลไม่ได้นะ เราต้องตื่นเราจริงตื่นเวลาไหนก็ได้แต่เราจะตื่นกี่โมงดีล่ะ
อืม ครับ อืม
แล้วเราต้องเป็นคนที่หางานทำได้
อืม
ไม่ใช่รองานทำ
HUSO BUU Podcast Podcast ที่ว่าด้วยเรื่องราวของชาว HUSO พบกับ HUSO BUU Podcast ครับ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ 70 ปี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาครับ โดยทั้ง 7 EP นี้เนี่ยจะเป็นการเล่าเรื่องราวจากสิ่งที่คณะของเราต้องการที่จะมุ่งเน้นไปครับผมสำหรับ EP 3 นี้ครับจะเป็นการเล่า topic เกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการนั่นเองครับ ซึ่งเชื่อว่าเป็นอาชีพที่หลายคนเนี่ยกำลังใฝ่ฝันหรือให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยในสังคมปัจจุบันนี้นะครับผม และคนที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวให้เราฟังในวันนี้นะครับ นั่นก็คือพี่นุกศิษย์เก่าจากคณะของเรานั่นเองนะครับผมสวัสดีพี่นุกด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ น้องพีพี
พี่นุกคุณสิริพักษ์
ค่ะ
อารีประเสริฐกิจนะครับผมอ่ะถ้าเอ่ยนามผิดไปแจ้งทักท้วงได้เลย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับผมโอเคโอ้โหวันนี้สวยมาเลยนะครับพี่
แน่นอนอยู่แล้ว
ครับผมอ่ะก็อันดับแรกเลยพี่อยากให้พี่เล่าประวัติให้ฟังนิดนึงครับผมประวัติคร่าวๆครับว่าพี่เนี่ยเรียนจบสาขาอะไรมาบ้างหลังเรียนจบเนี่ยได้มีการผ่านงานอะไรมาบ้างครับ
ได้ค่ะ ก็เรียนจบจากมหาวิทยาลัยนี้แหละนะคะมหาวิทยาลัยบูรพาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เอกภาษาเกาหลี
ครับ อ่า เอกเกาหลีสายภาษาเหมือนกันเลย
เอกเกาหลีน้องเซล
อ่ายังเซลครับผม
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็พอเรียนจบเนี่ยจริงๆส่วนใหญ่เอกเกาหลีจะต้องไปสมัครตามทุกบริษัทที่เกี่ยวข้องกับภาษาเกาหลีเนาะจริงๆตอนช่วงที่ใกล้จบเนี่ยพี่ก็ยื่นใบสมัครแหละอารมณ์แบบเอ้ยตรงไหนที่เขาเปิดรับที่เรารู้สึกว่าต้องการล่ามหรือต้องการภาษาเกาหลีเราก็เริ่มล่อนใบสมัครแล้วนะคะแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยมีเพื่อนโทรมาชวนไป
<laughs> ครับ อืม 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 ครับ อืม
สมัครแอร์
ครับ
เฮ้ยมีสายเนี้ยกำลังเปิดไปไหมนะคะตอนนั้นเรากำลังงงๆอยู่เพราะว่าเรียนก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นคือโปรไฟล์หรือเรซูเม่เราเนี่ย
เออ ครับ อืม
อาจจะไม่ได้แบบเข้าบริษัท top ๆได้เหมือนที่เพื่อนได้เข้าเนาะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่
ครับ อืม
เราได้ทำอาชีพดีๆเอ้ยรายได้ก็สูงด้วยในช่วงนั้นเนาะเราก็เลยลองไปมันก็เลยทำให้
อาครับ
ไปลองสมัครตามเพื่อน แล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับสายการบินไม่รู้ว่าแอร์ต้องทำอะไร
อา ครับ
แต่ว่าเพื่อนบอกว่าให้ไปทำอะไรก็ไปทำ
ก็ไปทำอา
ก็ไปทำตามเขาแหละนะคะ แล้วก็ได้
อืม
สมัครได้ที่แรกได้เลย แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการย้ายสายการบินไปอยู่สายการบินประจำชาติของเกาหลี
โอ้โฮ ครับ
แล้วก็ย้ายกลับมาอีกสายหนึ่งสีแดงอยู่ที่ไทย
อ๋อ ครับ
ก็เท่ากับว่าตั้งแต่เรียนจบมาเนี่ยเป็นแอร์มาเกือบ 10 ปี 3 สายการบินแล้วก็มีโอกาสได้ออกมาทำเกี่ยวกับ
โอ้ ครับ
creative content ทำเบื้องหลังบ้าง
อา
แล้วก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวด้วยใช่ค่ะ
อาก็คือออกจากแอร์ก่อนเริ่มต้นจากการเป็นแอร์ใช่ไหมพี่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นมีทำธุรกิจของตัวเองใช่ไหมครับเป็นผู้ประกอบการนั่นเอง
อืมค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ครับผมทีนี้เนี่ยผมขออนุญาตถามถึงเหตุผลนิดหนึ่งพี่ที่เราได้ตัดสินใจลาออกจากงานประจำตรงนั้นไปแล้วก็ผันตัวมาเป็นผู้ประกอบการในวันนี้ครับ
อืม ค่ะ จริงๆช่วงแรกๆแบบเราไม่ได้แบบอุ๊ยอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจอยากจะเป็นผู้ประกอบการหรอกเนาะเราไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเองขนาดนั้นแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ไม่ได้ให้เราอยากทำธุรกิจแหละอยากให้ทำงานประจำดีๆแบบกับบริษัทที่มั่นคงอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าพอดีว่ามันเจอโควิดวิกฤตโควิดเนาะช่วงนั้นเนี่ยแอร์เราก็ไม่มีบิน
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม
คือไม่มีบินเครื่องบินขึ้นไม่ได้เราก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะตอนช่วงนั้นเนี่ยก็เริ่มมีคนหลายๆอาชีพเริ่มแบบทำอะไรใหม่ๆเนาะทุกคนเริ่มค้นพบศักยภาพของตัวเอง
ครับ อืม ครับผม
ที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะคะเราเคยคิดว่าเราน่าจะเป็นแอร์อย่างเดียวแต่ตอนนั้นเราเป็นหลายอาชีพมากเต็มไปหมดหนึ่งในนั้นก็คือการทำธุรกิจส่วนตัว
อา อา ครับ
ซึ่งเราก็ทำธุรกิจไปแล้วก็รอว่าโควิดจะดีขึ้นเมื่อไหร่
อืม
มันเป็นช่วงที่ทำงานประจำเนี่ยไปบ้างเพราะว่าช่วงนั้นเริ่มมีไม่มีบินเลยจนเริ่มมีบินบ้าง
อา ครับ
ก็มีบินบ้างสลับทำธุรกิจไปด้วยนะคะช่วงโควิดเนี่ยจริงๆพี่ทำธุรกิจ
ครับ
80อะแล้วก็ standby รอบินเนี่ย
อืม
20% ในตารางชีวิตเราเพราะว่าแทบจะไม่มีบินเลยมันก็เลยเป็นช่วงที่มีโอกาสได้ทำธุรกิจเต็มตัวจนเราสร้างธุรกิจสักแบบเฮ้ยเริ่มมีรายได้เริ่มสร้างเป็นและเราเริ่มเห็นว่าเอ้ยรายได้มันมากกว่างานประจำเรา
โอ้โฮ ครับผม อืม ครับ ครับ
2-3 เท่าและเรา
อืม
make it happen ได้จากที่เรา
อา
เป็นลูกจ้างมาก่อนแล้วเราสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้เราเริ่มเห็นภาพการสร้าง
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากไปทำอะไรที่มันมากกว่านี้เหมือน
อืม
มันค้นพบความฝันใหม่ๆของตัวเองแล้วกันหลังจากที่ทำงานประจำมา10ปี
ครับ อืม
เริ่มเห็นว่าเฮ้ยเรามีอย่างอื่นที่อยากทำเรามีความฝันใหม่ๆในวัยนั้นน่ะนะคะมันก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยหรือว่าเราจะออกไปทำอย่างอื่นที่มันมากมายกว่านี้นะคะบวกกับสายการบินเนี่ยเขามีเหมือนใครอยากจะเป็น
ครับ อืม
volunteer
อา
ช่วยแบบออกได้นะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะมีแบบมีงบให้มีแบบอันนี้ให้อย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเป็นอาสาสมัคร
อืม ครับ
ขอตัดสินใจลาออก
ครับ
จริงๆจริงๆพี่ไม่ได้ออกเพราะว่าเบื่องานหรืออะไรนะรู้สึกมีความสุขกับงานมากมันเป็นงานที่เราชอบแล้วก็บริษัทถือว่ามืออาชีพมากๆพี่ชอบระบบมากๆ
อืม อืม ครับ ครับผม
แต่ก็รู้สึกว่าอยากออกในจังหวะที่เรามีความสุขกับงาน ไม่ได้อยากออกเพราะว่า
อืม
toxic หรืออะไรอย่างนี้รู้สึกอยากจะมีความทรงจำ
ครับ
flight สุดท้ายอย่างดีกับอาชีพนี้แล้วก็ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็
ครับ อืม ครับ
จริงๆตอนแรกจะไปทำงานประจำเพิ่มแหละแต่มันกลายเป็นว่า
อา
connection ในธุรกิจอะค่ะแนะนำงานให้พี่เยอะมาก
ครับ
จนพี่ก็เลยได้ทำครีเอทีฟทำอะไรเยอะมาก
อืม
เลยได้มีงานทำ ตั้งแต่ออกเลยอืมค่ะ
ครับ ครับ โอ้โฮเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความฝันนะครับที่เราได้ค้นพบเนาะ
ใช่
ครับผมก็เป็นช่วงจังหวะที่เราต้องปรับตัวแล้วกันรู้สึกว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะทำให้เราแบบได้ค้นพบสิ่งที่เราชอบจริงๆครับผม
ใช่
ทีนี้เนี่ยผมอยากถามพี่ต่อนิดหนึ่งครับว่า ในฐานะที่พี่เรียนภาษามาเรียนภาษาเกาหลีใช่ไหมครับพี่
อืม
จากเด็กที่เรียนภาษาเนี่ยซึ่งแบบไม่ได้เรียนทางด้านธุรกิจหรือว่าการเป็นผู้ประกอบการมาโดยตรงพี่คิดว่ามันมีความยากมากไหมครับที่เรามาทำตรงนี้
อืมจริงๆขอใช้คำว่าไม่ยากแล้วกันพี่เชื่อว่ามันไม่มีอะไรยาก
ครับ อืม
ในทุกอย่างที่เราไม่เคยทำนะคะแค่แบบมันเป็นเรื่องใหม่ที่เราไม่เคยทำมากกว่าแล้วเราก็แค่เรียนรู้มันซึ่ง
อืม ครับ
ถ้าเป็นเด็กสมัยนี้จริงๆอาจจะมีสื่อเรียนรู้ที่มากกว่าพี่เพราะแบบเราไถแอปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เจอแล้วว่าเฮ้ยการทำธุรกิจทำยังไงอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อา ถูกต้องครับ
ซึ่งตอนนั้นที่เราเรียนภาษาเนี่ยมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจเลยแต่จะบอกว่าคำว่าผู้ประกอบการเนี่ยมันไม่ใช่สาขาอาชีพแล้วมันก็ไม่ใช่ชื่ออาชีพมันคือนิสัย
อืม อืม อา
มันคือถ้าเรามีนิสัยของผู้ประกอบการจริงเราเป็นเจ้าของกิจการได้นิสัยที่เราได้จากการเรียนภาษาเนี่ยมันคือการมีวินัยการท่องจำซึ่งพี่รู้สึกว่าข้อดีของการจำเก่งมันสามารถทำให้เราเรียนรู้ข้อมูลใหม่ๆได้เร็วมากแบบอัจฉริยะข้ามคืน
อือๆๆ ครับ อืม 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 <chuckles>
สามารถเอาไปใช้ในการเรียนรู้ผู้ประกอบการได้เร็วมากไม่ยากสำหรับพี่ค่ะ
ครับ อ๋อ ครับผมโอ้โฮ นิสัย ที่นิสัยนี้มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนไหมครับสำหรับพี่มุมมองของพี่
พี่รู้สึกว่ามันเรียนรู้ได้แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเรามีเป้าหมายยังไงมากกว่าคือสมมุติถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแค่อยากเป็นนักธุรกิจเท่ๆ
อา อา ครับ
แต่เราก็ไม่ได้จริงจังเราก็อาจจะรู้สึกว่าทำแป๊บนึงเรียนแป๊บนึงก็เออไม่เรียนแล้วหรือว่าเราจะเปลี่ยนตัวเองหรือเปลี่ยนนิสัยให้เราเป็นผู้ประกอบการก็อาจจะรู้สึกว่าทำแบบแย่ๆเราก็เลิกทำ
อืม ครับ ครับ
จริงๆจริงๆการจะย้ายจากเรียนภาษาแล้วมาเป็นอีกสาขาหนึ่งที่เป็นผู้ประกอบการพี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการที่เรามีเป้าหมายชัดหรือเปล่าว่าเราจะเอามันจริงๆ
ครับ ครับ
แล้วก็มากกว่าเรียนคือต้องไปทำ
อืมอันนี้สำคัญมากๆเลยนะพี่อืม
อืมใช่ใช่ทุกเรื่องเหมือนภาษาเนาะเวลาเราเรียนถ้าเราไม่ได้พูด
ครับ อืมไม่ได้ใช้จริงอืม
จริงๆอ่ะ ก็ลืม
อืม
ใช่ค่ะอืม
ครับ ทีนี้เนี่ยผมอยากถามครับพี่ว่าในมุมมองของความคิดของพี่เนี่ย ในระดับที่เราเรียนสิ่งที่เราเรียนในระดับมหาวิทยาลัยใช่ไหมพี่มันมีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ามีส่วนช่วยมากน้อยแค่ไหนกับการที่มาเป็นผู้ประกอบการครับ
อืมเอาเป็นว่ามันก็เป็นนิสัยการมีวินัยของเราก่อนละกันเพราะว่าตอนที่เราเรียนคือเราจะต้องมีสอบ
ครับ อา
มันจะมีเก็บคะแนนมีสอบปลายภาคสอบย่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่รู้สึกว่า
ครับ อืม
มันเป็นช่วงชีวิตมหาลัยอะที่ทำให้เราอะเป็นคนที่มีชีวิตแบบมี
อืม
deadline ตลอดเวลา
ครับ
คือมันจะไม่สามารถแบบ ชิลๆได้เพราะว่าเรารู้ว่ามันจะสอบเมื่อไหร่
ชิลอืม
เรารู้ว่าพรุ่งนี้มีเก็บคะแนน หรือว่าถ้าเป็นอย่างเอกเกาหลีพี่เนี่ยมันจะมีสอบย่อยเยอะที่แบบเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องสอบท่องคำศัพท์100คำอะไรอย่างเงี้ยมันเท่ากับว่ามันซอยเป้าหมายใหญ่ๆให้มาเป็นเป้าหมายเล็กๆๆๆแล้วเราต้องทำ
ครับ อืม
small win แทบจะทุกเดือนทุกวัน
ครับ
อันนี้มันเป็นข้อดีของการที่มันฝึกให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องย่อยสมมติสอบปลายภาคเดือนหน้าเดือนนี้ต้องทำอะไร
อืม อืม
ในการเป็นผู้ประกอบการก็เหมือนกันมันก็ต้องมีเป้าหมายเหมือนกันว่าเฮ้ยปีนี้เราจะสร้างธุรกิจ
อืม
volume เท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ขยายกิจการเท่าไหร่
อืม ครับ
แล้วเราจะขยายในปีไหนมันเหมือนมีสอบปลายภาค
อา
เพราะฉะนั้นพอเรารู้ว่าเราจะมีเป้าหมายเมื่อไหร่เรารู้ว่าเราจะต้องอ่านหนังสือเมื่อไหร่
ครับ
การเป็นผู้ประกอบการก็เหมือนกันมันก็จะรู้ว่าเราต้องเริ่มสร้างโครงสร้างแบบไหน
อืม
ทำธุรกิจในลักษณะแบบไหนมันจะเริ่มมีแผนงานออกมา
อืม
ใช่การเรียนในมหาวิทยาลัยพี่รู้สึกว่ามันก็ได้เรื่องของการอยู่กับผู้คนด้วย
อืม
เพราะเราเรียนเราไม่สามารถเรียนคนเดียวได้ใช่ไหมอย่างพี่ก็ต้องแบบเฮ้ยเรียนห้องไหน
ครับ
แล้วแบบเฮ้ยขอแบบการบ้านคืออะไรฟังไม่ทัน
<laughs> ครับ ครับผม
มันคือจริงๆการเป็นผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจยังไงเราก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนจริงๆมันก็เป็น
ครับ
skill หนึ่งที่ควรมีคือ people skill
อืม
ใช่มันต้องแบบเราอยู่คนเดียวไม่ได้
ครับ
เราต้องแบบมี connection
ครับ
ซึ่งการเรียนใน4ปีเนี้ยมันเราต้องแบบเจาะแจ๊ะกับผู้คนมี connection กับผู้คน
ครับ อืม
ใช่มันถึงจะทำให้เราแบบเวลาเราเจอคนอะเรากล้า
ครับ
approach เรากล้าเข้าหาเขาแล้วโอกาสมันจะมา
ครับ ครับ
ค่ะ
อืมพี่นุครับในตอนนี้เนี่ยที่เราเนี่ยเป็นผู้ประกอบการแล้วใช่ไหมพี่ผมอยากรู้ว่ามันมีความท้าทายหรือว่ามีสิ่งที่เรายังต้องพัฒนาต้องปรับอยู่ไหมครับ
สิ่งที่ท้าทายที่สุดก็คือตัวเอง
ครับ
ตัวเองคือสิ่งที่ดูเหมือนจะควบคุมได้
อา
แต่ควบคุมไม่ได้ที่สุดแล้ว
อืม
เนาะในยุคที่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวสามารถทำอะไรก็ได้
ครับ
แล้วก็อยู่กับเราได้ 24 ชั่วโมงนะคะการที่เราเป็นลูกจ้างหรือเราตอนที่เราเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยมันจะมีระบบมีคุณครูมีเจ้านายที่คอยเป็นแบบนาฬิกาปลุกให้เราอะเนาะว่าเราต้องสอบเวลานี้เราต้องอ่านหนังสือเราต้องทำอะไรแต่วันที่เราเป็นผู้ประกอบการเนี่ยสิ่งที่ท้าทายที่สุดก็คือไม่มีใครหันไปข้างหลังไม่มีใครเลยนะ
อืม ครับ อืม อืม
นอกจากเรา
ตัวเรา
ที่เราจะต้องรู้ว่าเฮ้ยเราจะไหลไม่ได้นะเราต้องตื่นเราจริงตื่นเวลาไหนก็ได้
อืม ครับ
แต่เราจะตื่นกี่โมงดีล่ะ
อืม
แล้วเราต้องเป็นคนที่หางานทำได้ไม่ใช่รองานทำนะคะมันไม่เหมือนการทำงานประจำที่เรารอคนสั่งงานแล้วเราเอางานมาทำมันง่ายแต่การเป็นผู้ประกอบการคือเราจะต้องลุกออกไป
อืม ครับ อืม
make it happen ทำให้มันเกิดขึ้นเราต้องเป็น
อืมอืม
first mover อะ
อา
เราต้องขยับก่อน
ครับ
เรานั่นแหละมันคือสิ่งที่ยากในการท้าทายตัวเองว่าเราจะรู้สึกว่าเราเก่งแล้ว
อืม
แต่เราก็ต้องเก่งอีกอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนคู่แข่งของเราก็คือตัวเอง
อืม ครับ
เมื่อวานหรือตัวเองปีที่แล้วที่เราจะทำยังไงให้เราเก่งขึ้นกว่าเมื่อวานแล้วก็ทำยังไงให้เราเก่งแล้วก็ยังต้องไม่มีอีโก้อีก
อืม อา
มันถึงจะเรียนรู้ได้นะคะไหนจะเรื่องวินัยอีกที่เราจะต้องไปต่อได้แล้วก็
ครับ ครับ
สำคัญคือมันจะต้องมีครูที่เป็นกระจกให้เราวันที่เราเป็นผู้ประกอบการมันจะไม่ค่อยเห็นตัวเอง
อืม อืม
เราอาจจะเห็นข้างหน้าแต่เราไม่เห็นข้างหลัง
ครับ
เราไม่เห็นรอบตัวขนาดนั้นว่าเรามีอะไรที่ไม่โอเคหรือเปล่ามันมีจุดติดตรงไหนไหมนะคะซึ่งตัวเองนี่แหละคือสิ่งที่ท้าทายที่สุด
อา ครับ
สำหรับพี่แล้ว
อืม
ค่ะ
ครับผมนอกจากความท้าทายเนี่ยพี่นุคิดว่าเรายังต้องพัฒนาตรงไหนอีกไหมครับในการเป็นผู้ประกอบการหรือว่าสิ่งที่เราต้องปรับอยากให้เพิ่มนิดหนึ่งครับพี่
ถ้าเกิดว่าเรื่องของพัฒนาก็น่าจะเป็นการพัฒนาเรื่องเทรนด์โลกแหละค่ะมัน
อืม ครับ
ไม่หยุดอยู่กันแบบทุกวันนี้มันต้องอัปเดต
อืม
สมัยก่อนอัปเดตทุกวันแต่สมัยนี้คือวันหนึ่งอาจจะมีประมาณ100
ครับ
subject ให้เราแบบฮะมันมีเรื่องอะไรใหม่ๆเต็มไปหมดนะคะเราต้องพัฒนาตัวเองมันคือ skill ของการ
อา ครับ
learn unlearn relearn
อา
basic เนาะ learn คือเรียนต้องเรียนตลอดเวลาแล้วเราก็ต้อง
ครับ
unlearn อีกคือเฮ้ยอันเก่ามันใช้ไม่ได้แล้ว
อืม อืม
เราจะทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆเพื่อได้ผลลัพธ์ใหม่ๆไม่ได้บางทีเอาความสำเร็จเมื่อวานมาทำวันนี้ก็ไม่ได้แล้ว
อืมไม่ได้อืม อา
สมัยนี้มันเร็วมากนะคะแล้วเราก็ต้อง relearn อีกบางทีมันก็เป็นเรื่องที่เฮ้ยเหมือนเคยเรียนแล้วแต่เราต้องกลับไปเรียนอีก
อืม ครับ
เพื่อหา 5% ที่เราไม่รู้
อืม
ใช่นะคะมันก็เลยจริงๆมันคือการพัฒนาตัวเองเป็นหลักพี่รู้สึกว่า ทุกเรื่องบนโลกเนี่ยเราจะสร้างธุรกิจให้ใหญ่ขนาดไหนหรือเราจะสร้างโลกอ่ะคนแรกที่ต้องสร้างคือสร้างตัวเอง
อืม อา
สร้างตัวเองให้มี value เกิดขึ้นไอ้คำว่าการพัฒนาตัวเองสำหรับพี่ก็คือเราจะต้องพัฒนาตัวเองให้เป็นทรัพย์สินหรือว่าเป็นสร้าง
ครับ อืม
value ได้
ครับ
คนที่เจอเราต้องรู้สึกโชคดีที่เจอเรา
อืมอืม
ไม่ใช่แบบเจอแล้วแบบเสียเวลา
อา
ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แบบ make money ได้แล้วก็สามารถที่จะ make money จากการที่แบบเราเรียนรู้มากพอพี่รู้สึกว่าคลังความรู้ของคนเนี่ย
ครับ
AI ก็ไม่ชนะหรอก
อืม
จริงๆแต่อยู่ที่ว่าเราอะเรียนรู้เท่ามันหรือเปล่า
อืม
ก็คือเรียนรู้แล้วก็ใส่ข้อมูลให้ตัวเองเยอะๆ
ครับ
ใช่ทุกๆเรื่องเลยนะทุกๆเรื่องบนโลกเลย
อืม อืมก็คือเป็นในเรื่องของการจัดการนะพี่
การจัดการตัวเอง
ใช่ใช่ไหมครับแล้วก็ในเรื่องของการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นในสังคม
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นความจริงที่เราเลี่ยงไม่ได้เนาะอาครับผมทีนี้เนี่ยพี่ครับ ในพี่คิดว่าคุณลักษณะหรือว่าคุณสมบัติแบบไหนครับที่เหมาะ ที่จะเป็นผู้ประกอบการในความคิดพี่
อันดับแรกก็ต้องเป็นทักษะการจัดการตัวเอง
อา
เราต้องจัดการตัวเองคนแรกให้ได้ก่อนนะคะ
ครับสำคัญที่สุดเลยอืม
คือพี่อยากแยกว่าผู้ประกอบการเนี่ยคือการทำธุรกิจขนาดใหญ่เลยนะใหญ่ที่มีระบบและมีองค์กรมันจะไม่ใช่เจ้าของธุรกิจถ้าเจ้าของธุรกิจอาจจะตื่นเช้ามาขายลูกชิ้นขายคนเดียวตื่นเช้ามาขายทอดกลับบ้านอันนี้อาจจะเรียกว่าแค่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของธุรกิจแต่พอมันเริ่มเป็นผู้ประกอบการเนี่ยมันจะเริ่มมีการคิดไอเดียใหม่ๆทำยังไงให้บริษัทเราเติบโตขึ้นเราจะบริหารองค์กรจำนวนมากได้ยังไงนะคะซึ่งคำว่าผู้ประกอบการพี่เชื่อว่าไม่ค่อยมีคนเดียว
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
ส่วนใหญ่จะมีองค์กรเนาะซึ่งไอ้ทักษะที่ควรจะมีเลยพี่รู้สึกว่าข้อหนึ่งคือจัดการตัวเอง
ครับ อืม
จัดการตัวเองให้แบบมาอยู่ตรงนี้เวลานี้ด้วย
อืม
performance ที่พร้อม 100% มาตรงเวลาไหมหรือว่าจัดเขาเรียกว่าทักษะการจัดการอารมณ์
อืม อืม
คือถ้าเราจัดการอารมณ์ไม่ได้เงินจะไม่อยู่กับเรา
ครับ
เราจะไม่จัดการรายได้ไม่ได้จัดการ
อืม
องค์กรไม่ได้เพราะว่าการทำธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยเราดูแลคนจำนวนมาก
ครับ ครับ
ถ้าเรายังดูแลตัวเองไม่ได้บางคนที่แบบ เป็นผู้ประกอบการที่มีปัญหาส่วนตัว
อืม
แล้วก็เอามาลงกับลูกน้องหรือเรามีปัญหาส่วนตัวเราจัดการอารมณ์ไม่ได้เราจะดูไม่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกน้องแน่นอนธุรกิจมันก็จะไปไม่ได้ไกลหรือว่าทักษะของผู้ประกอบการพี่รู้สึกว่าอีกข้อนึงคือรับผิดชอบ
อืม ครับ ครับผม อืม
บางทีเราอาจจะไม่ได้มีอารมณ์ในวันนั้นหรือว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเราก็สบายอยู่แล้วนี่เฮ้ยแต่ว่าคนอื่นเขายังไม่สบาย
ครับ
แล้ววันนี้เราอาจจะอยากพักแต่แบบเฮ้ยพักไม่ได้เราต้องรับผิดชอบเราต้องพาบริษัทให้มันเติบโตไป
อืม ครับ
มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะรับผิดชอบดูแลคนได้หรือว่าทักษะเรื่องของการดูแลคนสำคัญแล้วก็ทักษะการสื่อสาร
อืม ครับ อืม อา
สำคัญมาก communication skill
มากๆครับผม
ถ้าเราเห็นผู้นำหลายๆท่านที่เราเคยเห็นนะคะ
ครับ
การสื่อสารสำคัญมากสื่อสารดีบริษัทดีเราดูฉลาดเราดูน่าเชื่อถือเรามีเครดิตกับหุ้นส่วน
ครับ อา ครับ อืม
แต่ถ้าเราสื่อสารไม่ดีต่อให้เราทำธุรกิจเก่งมาก แต่ว่าคนก็อาจจะไม่อยากร่วมงานกับเราก็ได้มันเป็นเรื่องของบุคลิก performance การสื่อสารก็สำคัญ
อืม ครับ ครับผม
ค่ะ
อันนี้คือเหมือนพี่จะพุ่งประเด็นไปในเรื่องของการเป็นผู้นำใช่ไหมพี่แต่ว่าเชื่อว่า
ค่ะ
skill นี้ก็คือแบบสามารถใช้ได้กับทุกคนเลยเนาะ
จริง
ครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่พี่กล่าวมาความรับผิดชอบนะพี่ทุกคนก็ต้องมีเนาะเพื่อให้งานมันแบบเดินหน้าไปได้บริษัทมันเติบโตขึ้นไปได้ครับผมสุดท้ายเนี่ยครับพี่อยากให้พี่ฝากอะไรถึงน้องๆที่มีความฝันอยากเป็นผู้ประกอบการหน่อยครับ
ค่ะ โอเคนะคะสำหรับน้องๆที่เรียนอยู่พี่รู้สึกว่าอันดับแรกอยากจะฝากว่าเราต้องอยู่กับปัจจุบันขณะก่อน
อืม อืม
<laughs> คือบางทีเราเรียนอยู่เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะมี100 ล้านเราอยากจะเป็นอายุน้อย100
อืม
ล้านนะคะอันนั้นอาจจะเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าส่วนตัวพี่อยากจะแนะนำว่ามันอาจจะมีบางเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบด้วยการ
ครับ อืม
duty ที่หนึ่งคือ duty การเป็นนักเรียน
ครับ
เราอาจจะต้องตั้งใจเรียนให้อย่างน้อยก็คาบเส้นหน่อยนะคะพี่ก็ไม่ใช่คนเรียนเก่งแต่พี่รู้สึกว่าการที่เราเรียนไม่ตกมันก็ไม่เป็นภาระใครดีเรายังอยู่ใน
ครับ อืม ครับ
stage ของการ อาจจะขอเงินคุณพ่อคุณแม่ในการมาเรียนหรืออยู่หอพักอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าความรับผิดชอบหนึ่งที่เราควรมีคือความรับผิดชอบในการเป็นลูก
อืม อืม
เรียนจบให้เขาหน่อย
ครับ
นะคะมันยังเป็นสิ่งที่พ่อแม่ต้องการเรียนจบให้เขา
อืม
เห็นว่าลูกเรียนจบแล้วหลังจากนั้นเราจะทำอะไรไม่เป็นไรเรื่องของเราพี่รู้สึกว่าการตั้งใจเรียนเกรดในมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจจะไม่ได้วัดว่าเราได้
อืม ครับ
A ในมหาลัยแล้วเราจะได้ A ในชีวิต
อืม
มันอาจจะไม่ได้แต่อย่างน้อยมันได้เรื่องนึงคือความตั้งใจอะ
อืม
คือถ้าอย่างน้อยเราตั้งใจเรียนนะถ้าเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างเราทำได้นี่หว่า
ครับ
จะ A อะไรก็ได้นะ A วิชาพละก็ได้หรือ A วิชาอะไรก็ได้ที่เราเก่งพี่จะบอกว่าวันหนึ่งที่เราโตขึ้นผ่านไป5ปี10ปีมันจะมีเรื่องใหม่ๆในชีวิตที่เกิดขึ้นเยอะมาก
อืม อืม
ที่มันแบบ เฮ้ยเราทำได้ป่าวะ อันนี้เราทำได้หรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าไอการที่เราเคยตั้งใจเรียน เมื่ออนุบาลประถมมัธยมมหาลัยเนี่ย มันจะเป็น หลักฐานยืนยันให้เรา เพิ่ม self-esteem อะ
อืม
เฮ้ยเรื่องนี้เรื่องใหม่ในชีวิตว่ะอายุ30ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ
อืม
หรืออายุ25ไปทำธุรกิจแล้วมันมีเรื่องใหม่ๆที่ไม่เคยเจอมาก่อน
ครับ
เราอาจจะแค่ต้องจำว่าเราเคยเก่งแค่ไหน ในการตั้งใจเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันคือการจำว่าเฮ้ยอย่างน้อยก็เคยเรียนเก่งเว้ยนะคะ
อา
หรือว่าเวลาเราเจอเรื่องใหม่ๆในชีวิตเราก็จะคิดอีกว่าเฮ้ยถ้าวันนึงเราตั้งใจเราก็ต้องทำได้ดิวะ
อืม
ตอนเรียนม.6 ไม่เคยเรียนมหาลัยไม่รู้ว่าเพื่อนเป็นยังไงไม่รู้ว่าวิชานี้เป็นยังไงแต่เราก็ยังเรียนจบมาได้เลยอะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นไอ้วันที่เราเรียนจบไปแล้วมันมีเรื่องใหม่ๆในชีวิตก็แค่จำว่าเฮ้ยอันนี้ก็มาอีกแล้วเว้ยเรื่องใหม่เฮ้ยถ้าเราเคยตั้งใจอะไรสักอย่างเราก็ทำได้
อืม ครับ
ช่วงที่เรียนตั้งใจเรียนไปก่อนให้เรารู้ว่าให้เรามี self-esteem กับตัวเองว่า
อืม
เฮ้ยคนอย่างเราเนี่ยถ้าเราตั้งใจทำอะไรเราทำได้เว้ย
ครับ
ตั้งใจเรียนค่ะแล้วแบบพี่จะบอกว่าการถ้าแนะนำน้องๆที่เรียนมหาวิทยาลัยพี่อยากให้ลองไปเป็นลูกจ้างก่อน
อืม อา
การไปเป็นลูกจ้างเนี่ยในบริษัทมันคือคอร์สผู้ประกอบการที่เราอะไม่ต้องเสียเงินแต่เราได้เงินนะ
ครับ
เราจะได้เห็นว่าเฮ้ยบริษัทเขาดูแลพนักงานยังไง
อืม
ตอนที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยพี่รู้สึกว่าได้เรียนรู้แล้วเรียนรู้การแต่งตัว
อืม
ถ้าสมมุติเป็นแอร์เนาะมันจะต้องแบบ
ครับ
grooming ดีแต่งตัวดีตั้งแต่เราเตรียมตัวไปสมัครงานเนี่ยเราได้เรียนรู้แล้วว่ามารยาทต้องทำไง
ครับ อืม
การเข้าหาคนยังไงการเจอกรรมการทดสอบระบบเราเป็นยังไงนะคะการเข้าไปทำงานกับคนที่เราไม่อยากทำเป็นยังไงการนั่งอยู่กับโต๊ะข้างๆที่แบบ
อืม ครับ อา ครับ
เป็นป้าข้างบ้านเราจะดิวกับเขายังไง
ครับ
เราจะได้เข้าใจเจ้านายว่าเจ้านายอยากได้อะไร
อา
เราจะเข้าใจลูกจ้างว่าเขารู้สึกยังไง
อืม
วันหนึ่งเราจะเรียนจบปุ๊บเราจะไปเป็นผู้ประกอบการเลยบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยลูกน้องทำไมลูกน้องเป็นอย่างนี้
อืม
ทำไมลูกน้องเป็นอย่างนั้นแล้วทำไมลูกน้องนินทาฉัน
อืม
แต่ถ้าเราไปอยู่เป็นลูกจ้างมาก่อนเราจะเข้าใจ system ทั้งหมด
ครับ
ว่าตั้งแต่ CEO ลงมาถึงทุกอย่างข้างล่างแม่บ้าน
ครับ
หรือแม้กระทั่งพี่ยามทุกคนในบริษัทมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเติบโตในธุรกิจ
อืม อื
อยากให้เรียนจบแล้วเราลองไปเป็นลูกจ้าง
ลองอืม
ลองสักนิดนึงมันจะเห็นระบบทั้งหมดแล้วจะเป็นผู้ประกอบการได้ดีเป็นผู้ประกอบการที่เข้าใจคนทุกระดับ
ครับ อืม ครับอืม อา
บริการทุกระดับประทับใจ
ครับ
ใช่ค่ะอืม
อืม เหมือนเป็นลองไปลองเรียนรู้ประสบการณ์ก่อนนะครับเหมือนเป็นการเตรียมความพร้อมให้ตัวเองเนาะในการเป็นผู้ประกอบการ
ใช่ ค่ะ อืม
ครับผมต้องบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยได้ความรู้แบบเต็มอิ่มเลยนะครับจากพี่นุกของเราครับผมได้ทั้งมุมมองความคิดดีๆนะครับผมหรือว่าจะเป็นในเรื่องของแรงบันดาลใจนั่นเองครับผมจากรุ่นพี่คนเก่งของเรานะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็เชื่อว่าหลายคนที่ได้ฟังอยู่เนี่ยก็คงจะได้รับความรู้กันไปอย่างมากมายเลยนะครับผมโดยเฉพาะคนที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นผู้ประกอบการหรือว่ามีความสนใจอยากจะทำธุรกิจของตัวเองนะครับผมสำหรับ topic วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่นุกมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับ EP ต่อไปครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องไหนเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ HUSO BUU Podcast Podcast ที่ว่าด้วยเรื่องราวของชาว HUSO